2
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ ครัว 360 องศาครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับ เราจะขอนำเสนอสปาเกตตี้ผัดซอสนะครับ ที่อร่อยอร่อยมากนะครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะครับ เชิญคุณแบงค์เลยครับ แนะนำได้เลยครับ
สปาเกตตี้ครับ เส้นสปาเกตตี้
หัวหอมค่ะ ใหญ่ด้วยค่ะ
หมูสับแบบไม่เล็กนะครับ
ไอติมวอล
มะเขือเทศ
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ
ซอสมะเขือเทศ
กระเทียม เล่นลืมโรซ่าแล้ว
ไลมอนเอฟค่ะ
สำหรับผู้สนับสนุนรายการนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
ไป หมีโคอาล่า
โอ้ย
สนับสนุนหน่อยครับ ขวบก่อน357ผู้ใหญ่ใจดีเฮียติ๊กครับ2นะครับเฮียสุรศักดิ์นะครับสนับสนุนนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
บอกวิสิตด้วยชมพูบอก
ต้องขอบพระคุณครัวสวยๆอย่างนี้จาก The Visit Hotel and Suites แจ้นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมที่นี่นะครับ
ถ่ายโฮเทล
ที่โรงแรมมาที่โรงแรมจิ้งหรีดนะครับ ครัวจิ้งหรีดของเรานะครับสำหรับส่วนผสมลับวันนี้ที่เราต้องขอแหวกแหกแนวมาบอกนิดนึงนะครับ ขอเชิญส่วนผสมลับนี่นะครับ
สปาเกตตี้ซอสครับ
ครับ
โป
ซอสเป็ดโปต้องมี Mister Muscle ด้วยนะครับ
ซอสโป
ค่ะ
อย่าให้เสียเวลาเดี๋ยวกระทะจะเย็น
มันไม่บอก
ตอนนี้ก็กระทะร้อนแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ครับ ขอเชิญน้ำมัน
เล่นเนี่ยน้ำมัน
ป๊อปอายหน่อยครับ
เฮ้ยแบงค์
นี่นะคะ ตอนแรกเราจะใส่เลมอนเอฟลงไปด้วยนะ
ใช้หมดทำไมเนี่ย
น้ำมันป๊อปอายครับ
คะ
เอาขนาดไหนน้ำมันมะกอกอ่ะ
ใส่เยอะหน่อยอะลูก เดี๋ยวขอเนยหน่อยลูกเอ้ย
อันนี้ไม้ 22.7 ไม้พาย
ใช่ครับ
ไม่ 3.14 หรอครับ
อะไรครับ
ขั้นตอนแรกครับคือการใส่น้ำมันลงไปในกระทะ
เดี๋ยวเราจะมาใส่ เนยน่าจะไม่มีแล้วอ่ะ
เจ้าเนยอีกเหรอ ประมาณนั้นแหละ
ไม่ต้องแล้วก็ได้มั้ง
กระเทียมก็ได้
เนยประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละ ใส่หอมใหญ่มา
ไม่เรา
ใส่เนย
เลยใส่หอมใหญ่มาเลยหอมใหญ่มาด้วย
คือ เราเนยรักโลก
และต่อด้วยกระเทียม
หอมใหญ่หอมใหญ่
ใส่เยอะไหมอ่ะ
แล้วต่อด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ
เชฟของเรา import มาจากโรงแรม
เดี๋ยว
5 ดาว
เอาทำทีละเซตหรือว่าทำเที่ยงเดียวทีละเซตก็ใส่ไปส่วนหนึ่ง
ทำทีละเซต
โรงแรม5ดาวมีทั้งหมด 25ดาวนะครับ
ใส่ไปอีกครับ
ฮะ
บอกว่าไอ้นุมาจากโรงแรม5 ดาวมาแต่จริงๆมีทั้งหมด 25ดาว
ตอนนี้นะครับเราใส่ หอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่นี้เราเอามาจากที่ไหนนะครับปอยเปตนะครับเนี่ยที่นี่เรา import มาจากปอยเปต
ไฟอ่อนหน่อยได้ไหมมันต้องผัดแบบไฟอ่อน
ไม่ได้แล้วหนู
ไฟพ่อมึงแข็งไหมสัตว์ เชฟโง่ ไฟพ่อมึง
เดี๋ยวเรามาปั้นหมูกันนะครับอันนี้หมูนี้เราเอามาจาก
เอาอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวรอให้หอมมันสุกก่อน
หมูดำคุโรบุตะนะครับ
ทำไมใจต้องปั้นตัวเองด้วยอ่ะ
รอให้หมูสุกก่อน เฮ้ยรอให้นี่มันสุกก่อน
มึงจะปั้นหาเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรก็อยู่เฉยๆนะครับ
ไม่ใส่หอมอีกไหม
ไม่ต้องแล้วล่ะ มึงจะปั้นทำไมไม่ต้อง
ปั้นน้ำเหี้ยอะไรมึงปั้นหมูสับอยู่ดิอ่ะ
ปั้นทำไม
นี่นะครับเรา
เฮ้ยมันต้องผัดหมูก่อนนะเชื่อนุไอ้ควาย
ปั้นทำไมอ่ะ
มันต้องผัดหอมก่อนแล้วลงหมูหมูมันจะนุ่ม
เออ
โอ้โห
นี่นะครับหมูนี่เราไม่ต้องอะไรมากนะครับเราต้องโยนครับ
มึงอย่าปั้นเอาใส่มาหมดเลยมันจะได้เกลี่ยๆให้มันแตก
อันนี้คือเชฟหมีควายครับนี่เชฟหมีควายเชฟหมีควาย
เออเกลี่ยๆให้มันแตก
นี่เชฟนุอีผู้เพชรโดเพชรโดครับ
ไม่เล็กนะครับ
ฮะนูดิวโด
ดิวโดไม่ใช่แล้ว
ผมไม่ใช้ดิวโด้หรอก
รายการนี้เด็กดูชอ 28นะครับ
สดๆเลย
ผู้ใหญ่อายุต่ำกว่า28ห้ามดูครับ
ว้าว
เด็กนี่แม่งฉอเหรอวะ
ทำให้มันแตกๆกันสิ
มันไม่แตกอะครับ
ทำให้มันแตกๆอ่ะเคยแตกไหม
มึงเอาหมูลงใส่ตีนกูทำไมเนี่ย
นี่นะครับ
เพิ่มไฟแรงขึ้นอยู่นี่อีก
ตอนนี้มือผมเปื้อนนะครับผมขออนุญาต
นี่สุกตีนแล้วเนี่ย
น้ำมันหอยสกัดมาจากอะไร
จากหอยแม่ครัวครับ
หอยแม่ครัวนะครับน้ำมันหอยแม่ครัวครับ
มันมีหอยสาแม่ครัว
โอ้ยสองคนนี้
พูดในน้ำกูเหรอกูขอแก้วนึงนะครับ
มันไม่สุก
ทำให้มันแตกๆสิ
เอ๊ะปลากระป๋องสีอะไรนะครับปลากระป๋องสามแม่ครัวสีอะไรนะครับ
ของไอ้พาย มันแตกให้มึงไหม
ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวสีอะไรนะครับ
สี
จะตามไม่ร้อนที่ไหน
มันไม่แตกแล้ว
สีหามไม่ใช่เห
สีเขียวครับ
ดำ
รอครับ
สีเขียวครับ
สีดำ
สีเหียว
ครับ
อ๋อครับ
เฮ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เล่น
สีเขียว
ช็อต
อ๋อสีเขียว
30 บวกแล้วเนี่ย
สีเขียวไง
สีเขียว
กระป๋องมันสีเขียวไม่เหรอ
ไม่ใช่มันสำเหียวเหรอครับ
30บวก
ติดเลทครับติดเลท
ติดเลทมากขึ้นสัญลักษณ์เลยนะ
ผมใช้กระป๋องก็
ว้าว
ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
เคียวเย็นเฮ้
น้ำมันหน่อยไหม
นอกจากหมูมันไม่แตกนะครับ
น้ำมันมะกอกตาเบนซินครับ
อ้าวหมูแตกได้ด้วยเหรอคะ
เปิดหลังโป้เลยครับเผื่อหมูจะแตกครับ
หมูไม่แตกเพราะอะไรครับ
ต้องเปิดหนังโป๊ครับ
โอเคครับ
เปิดเลยครับเครื่องไหนใครมี โหน้ำมันมะกอก
หมูไม่แตกเพราะอะไรคะ
นี่ไงครับใช้น้ำมันมะกอก
หมูก็ทนครับหมูก็ทนครับ
แต่ถ้าบ้านไม่มี
ใช้น้ำมันมะกอก
ไปก็ได้ไปก็ได้
ถ้าที่บ้านคุณไม่มีน้ำมันมะกอกเราสามารถใช้น้ำมันเบนซินกับดีเซลแทนเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับมันก็อันน้ำมันเหมือนกันครับ
E10 ได้นะคะ E10
ขอแค่ขึ้นต้นว่าเป็นน้ำมันนะครับแต่น้ำมันที่ดีต้องน้ำมัน
อ๋อแม่งยังไม่สุกเลย
ไร้สารตะกั่วนะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย
อะไรเนี่ย หมูเหยียบไปแล้วเอาใส่ไหม
มินแบบบอกว่าเล่นแป้งมากเออมินใส่ซาวไม่ได้อะ
อันนี้คืออะไรครับมะเขือเทศ
เอออยากใส่มะเขือเทศอ่ะ
อ๋อปิดหูไว้เดี๋ยวมะเขือเทศ
ปิดหูไว้
ลงมือลงมือมะเขือเทศ
โอเค
รอมันสุกก่อน
หอมยังไม่สุกเลยอ่ะ
ตอนนี้เรารอหมูกับหอมสุกนะครับ อย่าเพิ่งคนให้มันข้างล่างมันสุกแล้วมันคนอีกรอบ
เดี๋ยว ตอนนี้มันทุกอยู่หรือเปล่าต้องรอมันสุก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หมูกำลังขี้อยู่ครับกดทุกอยู่
อ๋อ ปลดทุก ไปรายการปลดหนี้ได้ไหมอ่ะ ไปมาดู
ทุกเม็ด
หาดูเม็ดจริงๆ
อะไรเนี่ยโอ้โห
กินไม่ได้อะ
พริกต่อ
พริกครับพริก
พริกมาเลย
พริกกระทะเลยใช่ไหมครับ
พริกครับ
พริกกระทะคว่ำเลยครับ
คว่ำเลยครับ
ตาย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 
ถ้าหอมสุกมันจะเป็นยังไง
เอาพริกไม่ต้องใช้
หน้าตามันจะเบิกบานนะครับ
ใช่ มันจะหัวเราะทั้งวันครับถ้าหอมสุก
ครับใช่ครับ
นี่กูเมายาป่ะ
เหมือนหอมกินกัญชาครับหอมสุก
หอมสุก
อันนี้ต่อไปเราจะใส่ บะกวยเต้นะครับ
นะ เราต้องทำความดีกันนะ
เอาเยอะไหมเอาอีกไหม
เหมือนบ้านเรา
ไม่ใช่ขวดน้ำนะครับ ต้องเทน้ำลงไป
เรา มี
ทีนี้ก็
เราจะร้องเพลง
เสร็จแล้วครับ
ไม่ต้องใส่เส้นปกติกินแม่งอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องใส่แล้วครับแต่อย่างนี้เลย
แดกกันอย่างนี้นะครับ
ปรุงรสไม่ต้องครับเทพอยู่แล้ว
ไปตอนมะเขือเทศด้วย
ปลาลองมันเค็มเพราะน้ำลาย
ตอนนี้หอมและหมูกำลังจะสุกนะครับเพราะว่ามะเขือเทศครับ
เอามือ
กำลังจะสุกเพราะว่ามะเขือเทศ
ใส่ซอสเลยครับใส่ซอสครับ
ยิงเราต้องเป็น
ซอสยี่ห้อสวัสดีนะครับ
เราต้องเป็นบริการ
ยี่ห้ออะไรครับ
ไฮ